วันนี้เราจะมาใช้ไพ่ทาโร่ดูเลขเด็ด เลขนำโชค วันนี้เราจะใช้ไพ่ยิปซีหรือไพ่ทาโร่ดูเลขเด่นเลขนำโชค เลขหวย เลขหวยสามตัวหน้า เลขหวยสามตัวหน้า และก็เลขท้ายสามตัวหลัง แล้วก็เลขท้ายสองตัว กรุณาใช้วิจารณญาณในการดู เราจะใช้ไพ่ทำนายดวง เปิดดูเลขเด่น เลขเด่น เลขสามตัวหน้า เลข เลขหวย เลขหวยไทย เลขหวยไทย สามตัวหน้า เลขหวยไทยสามตัวหน้า สามครั้ง แล้วก็เลขท้ายสามตัวหลัง สามครั้ง แล้วก็เลขท้าย เลขท้าย สองตัว สามครั้ง เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ เราจะดูเลขสามตัวหน้า เลขสามตัวหน้า เลขสามตัวหน้า สองหกหก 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 มาดูต่อนะคะหนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง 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 สอง เก้า เรามาดูเลขสามตัวหน้า เลขสามตัวหน้าครั้งที่สาม เลขสามตัวหน้าครั้งที่สาม อันนี้ตียาก แปดสามหนึ่ง แปด สามหนึ่ง แปดสามหนึ่ง จบค่ะ ต่อไป เลขท้าย เราจะมาดู เลขท้ายสามตัว เลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง เลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง แปด สามหก แปดสามหก แปดสามหก เลขท้ายสามตัวครั้ง ที่สอง เลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง สอง สาม ห้า สอง สามห้า สองสามห้า เลขท้ายสามตัว เลขท้ายสามตัว ครั้งที่สาม แปด สาม แปดสามแปด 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 ใบเนี้ยเอ๋จะตีเป็นเลขแปดนะ เพราะว่ามันมีเนี่ย infinity บนหัว เนี่ย แปดสามแปด จบค่ะ ทีนี้เราก็มาดู เลขท้ายสองตัว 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 เรามาเริ่มกันนะคะ เจ็ดแปด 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 แปดศูนย์ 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 เก้า เก้าศูนย์ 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 เอาอีกครั้งหนึ่งนะ สองสี่ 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 เรามาสรุปกันนะคะ สรุป หวยไทย งวดสิบหก เลขท้ายสองตัว เจ็ดแปด แปดหก เก้าศูนย์ สองสี่ เลขสามตัวหลัง เลขสามตัวหลัง แปดสามหก สองสามห้า แปดสามแปด แปดสามหก สองสามห้า แปดสามแปด เลขหน้าสามตัว สองหกหก หนึ่งสองเก้า แปดสามหนึ่ง สองหกหก หนึ่งสองเก้า แปดสามหนึ่ง ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ